Carbon Neutrality นะครับก็คือความเป็นกลางทางคาร์บอน คือการควบคุมปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศของโลกนั่นเองนะครับ การลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก็เริ่มได้จากตัวเราเองนะครับ แต่ไม่ใช่แค่เราจบที่ตัวเราเองเท่านั้นนะครับ เราต้องชักชวนนะครับเพื่อนๆ หรือว่าญาติในครอบครัวของเรานะครับ ให้ร่วมมีกับการปรับเปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิตวิถีใหม่ที่ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งง่ายๆก็อย่างเช่นนะครับ การที่เราจะไปซื้ออาหารนะครับมาบริโภค จากการที่ว่าเราใช้ถุงพลาสติกนะครับในการมัดแล้วก็เทแล้วก็ทิ้ง เราก็เปลี่ยนเป็นการใช้ปิ่นโตนะครับ หรือกล่องบรรจุอาหารสำหรับตัวเรานะครับ หรือว่าในช่วงนี้นะครับยุคโควิดเราก็ต้องมีการใช้แก้วน้ำส่วนตัว หรือว่าขวดน้ำส่วนตัวนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ ที่เราจะสามารถลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ในชีวิตของเรา อีกสิ่งหนึ่งที่ง่ายมากๆเลยนะครับ เช่น การที่เราจะเดินนะครับในระหว่างตึกเรียนนะครับ รวมถึงการคมนาคมไปในที่ต่างๆ ที่ใกล้ๆนะครับ เราก็ลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ด้วยการเดิน หรือไม่ก็ใช้จักรยานก็ได้นะครับ ทั้งดีต่อใจแล้วก็ดีต่อโลก ดีต่อสุขภาพของเราด้วยนะครับ เมื่อมหาวิทยาลัยของเรานะครับ มีการประกาศเจตนารมณ์ที่ชัดเจน สิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องร่วมมือกันนะครับ เพื่อไปถึงจุดเป้าหมายที่เราได้ตั้งกันไว้นะครับ เราต้องร่วมมือกันระหว่างนักศึกษาบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยรวมถึงอาจารย์ในมจธ.ของพวกเราด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องร่วมมือกัน พอร่วมมือกันแล้วนะครับ ก็จะทำให้เป้าหมายของเราประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายด้วยความสามัคคีนะครับ ไปคนเดียวอาจจะไปได้ไว แต่ถ้าอยากให้ไปได้ไกลต้องไปด้วยกันนะครับ จริงๆ แล้วในฐานะที่เราเป็นนักศึกษา Green Heart นะครับเราก็มีบทบาทอย่างเช่น เรารวมกลุ่มนักศึกษานะครับให้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ไม่ได้ทำกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เรายังทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนรอบๆมจธ.ด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ผมอยากจะฝากไว้เป็น keyword นั่นก็คือ 2 ปอนั่นเองครับปอแรกคือการปรับเปลี่ยนและเรียนรู้ สิ่งสำคัญเนี่ยเมื่อเรามีการเปลี่ยนนะครับ สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงใช่ไหมล่ะครับและอันที่2นะครับก็คือการปฏิบัติ เมื่อเราลงมือปฏิบัติจริงนะครับ เราให้เพื่อนนักศึกษาเนี่ยลงมือทำด้วยก็จะเป็นพลังเล็กๆ ที่ร่วมกันนะครับสรรสร้างให้ชุมชนของเราเนี่ยเป็นชุมชนสีเขียว แล้วก็ลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะครับ สิ่งนี้ก็คือจะสอดคล้องกับเรื่องของ SDG หรือว่า Sustainable Development Goal นะครับข้อที่ 17 ก็คือ Partnership หรือการมีส่วนร่วมนั่นเองครับผม ครับผลงานที่เราได้ทำนะครับที่ผมเคยมีส่วนร่วมนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการนำเสนอมุมมองของเยาวชน ต่อเยาวชนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนของเรานั่นเองนะครับ สิ่งที่สำคัญคือผมได้นำเสนอมุมมองการใช้พลังงานสะอาดและยั่งยืนภายในมหาวิทยาลัยของเรานะครับ ซึ่งมีตัวอย่างที่เห็นได้ชัดมากมายเลยทีเดียวยกตัวอย่างเช่น การใช้พลังงานน้ำการใช้พลังงานลม การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ และอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ หลังผมนี้นั่นเองก็คืออาคารประหยัดพลังงานหรือ LX นั่นเองครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งเป็น solution ใหม่ๆ ที่ดีต่อใจและก็ดีต่อโลกของพวกเรานะครับ อีกหนึ่งกิจกรรมที่มีความสำคัญยิ่งนะครับคือการที่ผมได้เป็นวิทยากรให้ความรู้กับน้องๆในโรงเรียนนะครับที่เป็นเครือข่ายกับมจธนะครับเรียกว่าโครงการ Green School Network ตัวนี้ผมมีความสุขมากๆเลยนะครับที่ผมได้ส่งต่อความรู้ในเรื่องของการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมรวมถึงการแยกขยะนะครับซึ่งเป็นต้นเหตุหนึ่งที่จะอาจจะก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ฉะนั้นแล้วสิ่งที่น้องๆได้เรียนรู้ไปนะครับก็ถือว่าเป็นการปลูกต้นกล้าต้นเล็กๆนะครับซึ่งจะเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าฉะนั้นแล้วถ้าเราเริ่มต้นจากตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะครับผม